สวัสดีทุกคนด้วยนะคะตอนนี้อยู่กับดิฉัน Coss Moss อีกแล้วนะคะกับเกม The Sims Pet Story นะคะ หลังจากที่เราเอ่อแซมนะคะได้ถูกการลักพาตัวไปนะคะก็ได้มาสู่ชีวิตปกติแล้ว เราจะได้พักเรื่องฝึกซ้อมไว้บ้างแซมจะได้ มีเวลาพักทำอย่างใจแล้ววันนี้นะคะเราก็อยู่กับรายการเข้าครัวกับอลิสวิชนะคะวันนี้เราก็ทำแซนด์วิชเนื้อย่างค่ะฮะแค่นี้เหรอ เดี๋ยว เอ่อ มันง่ายไปไหมนี่เมนูใหม่มันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ แซนด์วิชเนื้อยังไม่ได้ย่างเลยนะ งงมากเลยค่ะ แซมอยู่ไหนนะ แซมป่ะไปเดินเล่นกันอะไรอะวันสงบสงบก่อนพายุจะเข้าบทที่เก้าวันสงบสงบก่อนพายุจะเข้า เอ๊ะโทมัสแวะมาที่นี่นี่นาฉันอยากคุยเขาจังเลยกูกำลังจะพามาไปเดินเล่นเลยผู้ชายมาซะงั้น แป๊บนึงนะแซมเดี๋ยวให้ขนมแซมก่อน แล้วผู้ชายเดินเข้าไปที่สวนกูทำไมน่ะ พูดคุยคุยเล่นใช่ไหมเราต้องคุยเล่นกับโทมัสโอเค แป๊บหนึ่งนะแซมเดี๋ยวฉันไปคุยกับโทมัสก่อนนะคะ โทมัส ทำไมเราต้องแอบมาคุยหลังบ้านด้วยล่ะคะ ว้ายให้ของขวัญฉันเหรอขอบคุณนะคะ ว้าวโทมัส ขอบใจมากเลยนะขอบใจมากเลยนะคะสำหรับอุปกรณ์ฝึกชิ้นใหม่น่ะ ฉันนึกว่าคุณออกจากงานแล้วซะอีก อืม พอดีผมยังมีเส้นสายอยู่กับคนในอยู่บ้างนะครับวิ เก่งจังเลยนะคะโทมัสเอ๊ะผมนึกกันได้ว่ามีธุระต้องขอตัวก่อนนะโอ้ยโชคดีนะคะโทมัส บ๊ายบายค่ะ เอาล่ะอุปกรณ์ชิ้นฝึกคืออะไรอุ้ย อะไรอะ เอิ่มชิ้นเก่าอะไรชิ้นลวดผ่านอะไรยังไม่ได้ฝึกเลยเอาไม่เป็นไรวางไว้ก่อน โอเคอย่างน้อยเราก็จะได้แบบ เตรียมพร้อมสำหรับการฝึก โอ้ยเจ้าแซมมาอ้อนเรา น่ารักที่สุดเลยแซมนี่มันเคี้ยวจังเลย
Ura ba foma.
ใครเป็นเด็กดีเนาะไปแซมเดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันดีกว่าเที่ยงแหละ แซมไม่ไปเหรอ แซม แซมไปไหนน่ะ สงสัยแซมมันยังไม่อยากไปเดินเล่น โอเคไม่เป็นไร อืมเข้าบ้านก่อนไอ้ แด่นายน่ะฉันขอไปสั่งสอนยินนั่นสักหน่อยเถอะโอ้ มึงยังจะมีหน้ามาโผล่ที่บ้านของกูอีกเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดค่ะ หยุด หยุด หยุดอย่าเข้าบ้านกูนะคะ ฉันคิดว่าจะมาแวะยื่นข้อเสนอปลอบใจให้เธอสักหน่อยเพราะได้ยินว่าเจ้าหมาข้างถนนที่น่าสงสาร เพราะเธอได้ยินว่าเจ้าหมาข้างถนนที่น่าสงสารสงสารของเธอน่ะถูกลักพาตัวอ้ายเฮ้ยมันพูดประชดเรา มันพูดประชดเรา
Uh, Joni.
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ใครคะ ใครเป็นตัวต้นเรื่องคะ มึงค่ะ แหม อุ้ย ติดปาก แหม ไดอาน่า ฉันละสุดแสนจะเสียใจที่ต้องทำให้คุณผิดหวัง เพราะว่าฉันช่วยเจ้าแซมกลับมาได้แล้ว และฉันก็มั่นใจด้วยว่าพวกที่วางแผนทำเรื่องร้ายๆ คงจะได้เข้าสังกะเตในอีกไม่ช้า โอ้ เตรียมตัวเข้าตัดสังกะเตค่ะอีตัวต้นเรื่อง เดี๋ยวมึงเจอกูจ้ะ จริงเหรอเนี่ย ฟังนะ เธอน่าจะเอาชนะลูกพรีเซียสของฉันในการประกวดครั้ง ถ้าเธอเอาชนะลูกพรีเซียสของฉันในการประกวดครั้งนี้ได้แล้วก็ฉันจะยก กระต๊อบสับปะรังเข่งนี่คืนให้เธอฟรีๆเลย ฉันไม่สนใจเรื่องเงินหรอก และฉันน่ะก็ไม่ได้คิดจะขายคืนให้เธออยู่แล้วอ้อ อ้อ หล่อน หล่อนร้ายมาก หล่อนจะไปไหน จะไปไหนคะ อย่าเดินเข้าบ้านกูค่ะ ไอ้ ออกมาเดี๋ยวนี้นะ ออกมา แซมเห่ามัน แซมกัดมัน มันขำอะไรน่ะ มันขำอะไร ถ้าเธอไม่ควบคุมเจ้าปีศาจหน้าขนนี่ไว้แล้วก็จะจะเรียกเจ้าหน้าที่มาจัดการในพิชานี่แหละอ้อ หล่อน หล่อนกล้ามากนะยะ หล่อนกล้ามากนะยะ หืม ถึงเวลาที่ไดอาน่าต้องออกไปให้พ้นจากบ้านของฉันแล้ว โอ้ ออกไปค่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยว ขอให้ออกไป นี่เนี่ยกูกันไปนะ ออกไปให้พ้นจากบ้านของฉัน เออ ออกไปค่ะ ออกไปจากบ้านของฉัน อย่างกับฉันอยากมาเหยียบนักแหละ เจอกันที่งานประกวดจับแม่หนูอ้าย เอ้ย ดูมัน ดูมัน มันมาด่าแล้วก็ไป มันมาด่าแล้วก็ไป สวยซ้ำสวยซ้อนเหลือเกิน แซมเอ๋ย เราต้องทำมันกันดีเนี่ย เราต้องชนะงานประกวดให้ได้ และฉันจะไม่มีวันยอมเสียบ้านหลังนี้ไปแน่ เอ๊ะ เกี่ยวอะไรกับคืออุ้มตีนพิเศษน่ะ ฮะ อ้า อ้า เดี๋ยว อ้า อีไดอาน่ามันขโมยไป ไม่ต้องใช้เครื่องรางของขลัง เธอก็เป็นครูฝึกสุนัขได้อย่างเต็มตัวนะอลิส วิใคร วิ อะไรอะโอทริสเหรอ ฉันต้องไปคุยกับโอทริสดีกว่า จะได้รู้จริงว่า แล้วเขาต้องการอะไรบอกฉันกันแน่ เออ เดี๋ยวนะ นี่มันอะไรเนี่ย นี่คือแบบแทนที่กูจะได้พักผ่อนอย่างสงบสุขคือ กูจะต้องแบบมา มาทั้งแบบรับมือกับ
Sì,
โอ้ย
Urashin.
ทั้งไดอาน่าทั้งหลายคนเลย โอทริส คือคุณต้องการบอกอะไรฉันคะ จริงๆแล้วพวกคุณมาจากที่ไหนกันหรอ เออ มาจากที่ไหนกันคะ ไม่ต้องสนใจหรอกครับอลิส พวกเราแค่มาช่วยสอนบทเรียนสุดท้ายกับคุณฟังและจำไว้ให้ดีนะครับ คุณไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์หรือเครื่องรางของขลัง เพื่อก้าวไปสู่จุดมุ่งหมายหรอกครับ ขอเพียงคุณมองเข้าไปลึก มองลึกเข้าไปในจิตใจของตัวเอง และคุณจะเข้าใจความหมายที่แท้จริงของวิถีอุ้งเท้า ผมเชื่อว่าในตัวคุณมีพลังที่ยิ่งใหญ่ซ่อนอยู่ อย่างนั้นเหรอคะ ขอบคุณค่ะ แต่อีไดอาน่าไปขโมยของเราไปแล้วว่ะ เดี๋ยวค่ะ แล้วฉันจะเจอ แล้วฉันจะได้เจอคุณอีกไหม
Who's the
ไม่ต้องกังวลหรอกครับ ผมจะอยู่กับคุณเสมอ อุ๊ย พระเอกคนที่สองเป็นเนี่ย ถ้าได้กาแฟสักถ้วยคงจะเยี่ยมไปเลย ต้องขอบคุณอามายา ต้องชอบ ต้องชอบคุย ฉันชอบคุยเล่นกับอามายาจริงๆเลย เราน่าจะมาอัปเดตเรื่องราวชีวิตกันสักหน่อยบ้างแล้วแหละ โอเค บ๊ายบายนะคะ โอทรีส ฮะ อามายา เธอมาได้ยังไงน่ะ เดี๋ยวนะวันนี้นี่ใคร ใครยังไม่มาบ้างเนี่ยฮะ เฮ้ย อะ ได้กาแฟแล้ว โอเคป่ะ อามายา อ่ะ เดี๋ยวเราป้อนขนมแซมแป๊บหนึ่ง แล้วอามายาไปไหนแล้วเนี่ย อ่ะ เอาอามายาเข้าไปหลังบ้านแล้ว
Wolf Proud. Ibia.
อามายา มึงหยุดเดินก่อน หยุดหยุดหยุด วันนี้นะคะ เราเจอตัวละครครบเลยค่ะ หนึ่งวันพันเหตุการณ์นะคะ เฮ้ย นึกว่าจะได้พักผ่อนอย่างสงบสุข ที่ไหนได้ เจอกับโทมัสแล้วนะคะ แล้วก็ต้องมารับมือกับอีไดอาน่าอีก แล้วก็ต้องมาเจอโอทิส แล้วก็ต้องไหนเพื่อนรักจะมาให้กำลังใจอีก เพื่อนรัก
Susu Blippen.
อามายา พูดคุย คุยเล่น อ่ะ คุยเล่น คุยเล่น คุยเล่นดีกว่า อามายา มึงหยุดเดินก่อนได้ไหม หลังบ้านเนี่ยฮะ มึงจะเดินมาทำซากอะไร
Hmm.
เฮ้ย อามายา เมื่อกี้ฉันเจอโทมัสด้วยแหละ พร้อมกับอีไดอาน่าด้วยอะไรอะคะ ไดอาน่าตัดสินใจ ไดอาน่าตัดสินใจแวะมา บรรยายความปลาบปลื้มของเธอในโอกาสที่ฉันไม่สามารถมีเจ้าแซมเข้าร่วมประกอบได้ ฮิฮิ ฉันคิดว่าเธอคงตกใจมากที่เห็นแซม แล้วเธอก็ทำให้ฉันว่าถ้าฉันสามารถชนะเธอได้แล้วก็เธอจะยอมคืนโฉนดให้ฉันเลย แต่ขากลับเธอขโมยวิธีอุ้งเท้าที่โอทิสให้ฉันมา ระหว่างที่ฉันกำลังครวญครางอยู่กับ นี่กำลัง ครวญครางอยู่ โอทิสก็แวะมาให้กำลังใจ เขาบอกว่าฉันสามารถเอาชนะได้ด้วย พลังที่เข้มแข็งและความเชื่อมั่นที่ฉันมีเสมอมา ฉันเพียงแค่ไม่รู้ แต่ฉันเพียงแต่ยังไม่รู้ เท่านั้น ฉันคิดว่าฉันได้เรียนรู้อะไรจากเขาแล้วแหละ
Seblum.
เอ้า ลืมกดดู
Oh,
ตายห่า
Subla Tabadi. Who's the
เฮ้ย
Shall we? Oh, Subla Tabadi.
เอาล่ะ ฉันคิดว่าวันนี้นะคะ มันเยอะมากพอแล้วสำหรับเราเนาะ
Who's the
เดี๋ยวเราจะต้องแบบ
Fra? Lano.
คุยเล่นกับเพื่อนสาวของเราไป แล้วระหว่างที่แบบ คุยเล่นปรับสถานการณ์เราก็จะต้องพอกันแค่นี้ก่อนเนาะ อี พี หน้ามันอาจจะอาจจะใกล้จบแล้วแหละ ดูจากแบบ ให้การคาดเดาเนาะ โอเคค่ะคุณ ยังไง อี พี นี้เราก็พอกันแค่นี้ก่อนเนาะ เจอกันใหม่ อี พี หน้าเนาะ แล้วมาดูกันค่ะว่า เรื่องราวต่อไปจะเป็นยังไง ฝากเป็นกำลังใจให้ดิฉัน แล้วก็เจ้าแซมด้วยนะคะ ดูอ่ะดูแซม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 ให้กำลังใจคุณผู้ชมหน่อย ขอกำลังใจจากคุณผู้ชมหน่อยเร็ว ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับเจ้าแซมและดิฉันด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ
Seblum. Terster Shivahan.
บ๊ายบาย
Uh-huh. Well.